สวัสดีครับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศครับนี่คือบรรยากาศชั้นที่สามสิบเอ็ด หอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ดครับที่เห็นอยู่ด้านล่างก็คือบึงพลาญชัยครับ บึงพลาญชัยก็คือสถานที่ ที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในเรื่องของการเพาะพันธุ์ปลาต่างๆนะครับนี่คือบรรยากาศชั้นที่สามสิบเอ็ดรอบๆจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ท่านที่เคยมาแล้วก็คงจะทราบบรรยากาศดีนะครับ ชั้นที่สามสิบเอ็ดค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับมองลงไปด้านล่างนะครับแต่กระจกนะครับมีกระจกกั้นนะครับทุกทิศทางนะครับเพื่อป้องกันความ อันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ นี่คือบรรยากาศชั้นที่สามสิบเอ็ดนะครับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศครับเดี๋ยวพาเราไปดูนะครับเดี๋ยวพาท่านไปชมชมดูบรรยากาศรอบเมืองร้อยเอ็ดนะครับตอนคืนน่าจะสวยมากๆเลยนะครับนี่ นะครับนี่ตอนกลางวันนะครับ เห็นไปไกลทีเดียวครับพื้นที่ ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เห็นจะจากก็คือบึงพลาญชัยนะครับ บึงพลาญชัยเดี๋ยวเราไปดูกันครับมีกล้องส่องดูนะครับส่องส่องทางไกล ให้เราได้เห็นบรรยากาศรอบๆพื้นที่นะครับมีพื้นที่ให้เรายืนส่องกล้องแล้วก็ได้นั่งพักผ่อนด้วยนะครับ อ่านะครับนี่ครับน้องกุ๊กกูครับมากับคุณแม่เขาครับ นี่ชั้นที่สามสิบเอ็ดนะครับเป็นไงบ้างน้องกุ๊กกูครับสวยไหมครับ อ่าสวยงามทีเดียวครับรอบๆสามร้อยหกสิบองศาของรอบจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่คือบรรยากาศสดๆณขณะนี้ครับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศครับ นะครับ เห็นความสวยงามนะครับฝั่งทางด้านนี้ก็คือศาลากลางจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับนี่ ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ศาลจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่คือถนน รอบนอกทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมครับ
ทางคุณมันเห็นอันนั้น ทางคุณมันเห็นเหมือนเห็นวิวอัน
กล้องส่องทางไกลครับ